พาพี่น้องมาเก็บมะม่วงค่ะ ม่วงต้นบ่ใหญ่เด้อจ้ะ ต้นน้อยๆ นี่ค่ะ ม่วงน้อยเนาะจ้ะ มะม่วงน้อย ที่เฮาเอาไปยัดโบกกินกับข้าวเหนียวน่ะจ้ะ เพิ่นเป็นดกแค่บางงาเนาะจ้ะ บ่ได้ดกเบิดต้น ต้นหน้าบ้านเรานี่เองค่ะ สุกจักลักหล่นปลายามใดพี่น้องเอ้ย กินอีเดะอะละอยู่นี่ พาพี่น้องมาเก็บ นี่ยัดโบกเนาะค่ะ เฮ็ดอันนั้น เฮ็ดบักม่วงแผ่นหรือว่าบักม่วงกวนก็คือสิบ่พอปานใดดอกจ้ะพี่น้อง ตา สวยไหมคะ ตะกร้าเก็บมะม่วงเรา มันบ่หลายเนาะจ้ะ เก็บก็สิได้บ่ได้หลาย เรื่องหน่วยเพิ่นก็บ่ค่อยงามนำจ้ะ แมงกินแน่นั่นนี่ ไป โอ้ย มีส่วนร่วมเบิดทุกอย่างเนาะค่ะ ลูกข่อยก็ได้ นี่จ้ะ โอ้ย เยอะอยู่ ไว้ เก็บไปไว้กินกับข้าวเหนียวตอนเช้าเนาะจ้ะ บ่ายข้าวเหนียวยัดโบก โอ้ย หน่วยนี่ก็สิเน่าเลย ยางเพิ่นเยอะ ยางเยอะนะคะ มะม่วงน้อยนี้ โอ้ย หน่วยนี่ก็เสียดาย อันนั้นเพิ่นกินกระรอก พี่น้อง โลนเองเด้อจ้ะ นี่บ่ได้ต่อยเอา โลนอีกแล้ว เสียงโลนปุกปักปุกปัก นี่จ้ะพี่น้อง มาเก็บบักม่วงนำกัน มะม่วง มะม่วง โอ้ย คุณหมาก็มาซอยกวนค่ะ ได้มาซอยเก็บเด้อค่ะเด้อ เจแมนเพิ่น โอ้ย ว่าเพิ่นบ่หลาย แต่หลายเติบอยู่จ้ะ <laughs> เก็บก็สิบ่เบิดดอกค่ะนี่ สุกอยู่นำป่าหญ้าหมู่นั่นจ้ะ บ่ได้เปิดเมือง <laughs> อ้อมขาอ้อมแอวอยู่บ้านนี้ โอ้ย ผมก็สิบ่ได้พี่น้อง ความอ้วนเป็นเหตุ <laughs> โอ้ย ใครอยากกินหรือเปล่า มะม่วงของเรา เก็บบักม่วงซื่อๆ ก็เมื่อยพี่น้องเอ้ย สิไปเฮ็ดอิหยังล่ะกิน สิไปเฮ็ดนาบ่คะปีนี้ เอาเลยก็จ้างเขาไถแล้วล่ะจ้ะ จ้างเขาไถ หว่าน ไถกลบล่ะจ้ะ เอาแต่เพิ่นสิเกิด บ่เกิดก็ว่าบ่เป็น โอ้ กระรอกก็กินหลายเด้อจ้ะพี่น้องเอ้ย อันนี้คือจั่งบ่ไกลป่าปานใดนะ กระรอกปีนี้หลายอีหลีจ้ะพี่น้อง ขับรถไปนำทางนี่แล่นไต่นำสายไฟเยอะแยะ โอ้ย หลายเลยเด้อบาด โอ้ย เอากะต่าหน่อย นึกว่าเพิ่นสิหลายเนาะ วนวังหัน ปุ๊กปักลงมาเลย เอ้า อีกก็ถือกะต่าแน่ค่ะ ใส่ละอีกหน่อยหนึ่ง ยังเหลียวมาเห็นอยู่วังหัน ใบไม้บังหน่อยหนึ่งกะมิดอยู่เด้อจ้ะ ม่วงน้อย สมชื่อว่าบักม่วงน้อยเนาะจ้ะ ลูกไม่ใหญ่ โอ้ย นี่ เป็นตาเอา อ้าว พี่น้อง อยู่ในป่าหญ้าพี้ก็บักหลาย อันนี้เน่าแล้ว กองอยู่ในป่าหญ้า ไข่ไก่นี่ นี่ สวยงาม ย้อนแสงนะเด้อจ้ะพี่น้อง หันหน้าไปทางทิศตะวันออก โอ้ย กองกวักสวกอยู่ อ่ะ เหยียบอีกก็มี มันหล่นลงมาเองเด้อจ้ะนี่ บ่ได้ต่อยไว้เด้อค่ะ ให้เพิ่นสุกเองตามธรรมชาติเนาะจ้ะ โอ้ย อยู่ในป่าดิตัวนี้ น้องเอ๋ย หญ้าป่าดง เต็มกะต่าอันเนี้ยนะพี่น้อง เก็บบักม่วงนำกันจ้า เนี่ยบ้านเฮา สานบ้านของเฮา ล้นกะต่าแล้วพี่น้อง บ่ได้ไปฮอดไสดอก มาเอาเด้อ ไผสิเอาไปกิน อร่อยมาก กินกับข้าวเหนียวฮ้อนๆ เนาะ ยัดโบก ยามมื้อเช้า โอ้ย แล้วข้าวแล้วคาบจ้ะพี่น้อง น้องเอ๋ย อ๋อ เต็มกะต่าเลยพี่น้อง เต็มตา เต็มตา อันเนี้ย โอ้ย ว่าเพิ่นต้นน้อยๆ ว่าเพิ่นต้นน้อยๆ เพิ่นมีหน่วยน้อยว่าซั่น อ๋อ น้อยไม่ธรรมดาเด้อจ้ะ โอ้ย อยู่ป่าบุดงพี่น้อง นี่ไม่ธรรมดาเด้อ ป่าในดงเลยพี่น้อง ไปจ้ะ เอาไปฝากเอื้อย อยู่ในเมืองอยู่จ้ะ เอาอะไรกัน พี่น้อง โอ้ย ตีมันโลด บ่ได้ว่า จัดเลย จัดเลย หมากับเห่าเขาเจ้า เจ้าเห็นอยู่นี่เขาก็เกรงใจ หายซื่อๆ ดอก บ่ได้ตีว่าซั่น ตีโลด หันดื้อ ยำเนาะ ไผก็ย้านเป็นตัว เพราะว่าตาเขาตาเห่า นี่จ้ะพี่น้อง เต็มกะต่าอะเนี้ย แสงคือบ่เห็นเนาะ เอา กระบัง แต่แค่นี้ล่ะพี่น้อง พาพี่น้องมาเก็บบักม่วง บักม่วงน้อย บ่ายข้าวเหนียวเนาะจ้ะ ร้อนๆ ยัดโบง เอาไว้คลิปนี้ เอาไว้ส่ำนี้จ้า พ้อกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณหลายๆ จ้าที่รับชม สวัสดีค่ะ